ยอมทิ้งเงินล้าน วงในเผยเบลล่าราณีปฏิเสธรับงานอีเวนต์ล่าสุด ช่วงนี้บอกเลยว่านางเอกสาวเบลล่าราณียิ่งโสดงานยิ่งรุมหนัก ทั้งงานละครงานภาพยนตร์รวมไปถึงโฆษณาชิ้นต่างๆ รับทรัพย์แบบจัดเต็มไปเลยจ้า และล่าสุด 19 กรกฎาคม 2565 เต๋าทีวีพูลได้พูดผ่านรายการเม้าท์มันส์คันปากทางช่อง YouTube ว่าเบลล่าปฏิเสธรับงานอีเวนต์ในช่วงนี้เพราะไม่อยากให้สัมภาษณ์และพูดถึงเรื่องเวียร์ซึ่งค่าตัวงานดังกล่าวสูงถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียว มีคนติดต่อให้ราคาล้านหนึ่งตอนแรกให้ราคา 800,000 ตอนหลังลูกค้ายอมจ่ายล้านหนึ่งเพราะอยากได้ อย่าลืมว่าหากเบลล่าไปออกงานครั้งนี้ บอกเลยเรียกฟ้าเรียกฝน เพราะคนต้องไปถามเรื่องนี้แน่นอน แต่เบลล่าไม่เอาไอ้ทางฝั่ง organize เล่าให้ฟัง1 ล้านบาทเบลล่าก็ไม่เอา ช่วงนี้ไม่ขอรับงานเพราะกลัวโดนถามเรื่องเวียร์แล้วกลายเป็นเรื่องไปราวขึ้นมาอีกทัวร์ก็ไปลงเวียร์อีก หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ